สวัสดีครับผมร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าครับพิเศษเลยนะครับ ผมพามาชมเป็นโต๊ะหมู่นะครับ ขนาดใหม่แล้วก็รูปทรงใหม่นะครับ แบบที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้าเป็นโต๊ะหมู่โมเดิร์นนะครับ หมู่9นะครับฐานสูงที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลย ผมขออนุญาตเขาเรียกว่าให้ขนาดก่อนเลยครับคุณลูกค้า แต่ก่อนอื่นขออนุญาตฝากลูกค้าทุกท่านเลยครับ เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ YouTube Channel เราช่องทางช่องเรานะครับ YouTube Channel ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาฝากกดติดตามด้วยครับคุณลูกค้าตอนนี้ 2,000 กว่า Subscribe แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ฝากด้วยเพจ Facebook ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยากดถูกใจด้วยครับท่านใดสนใจสอบถามมาได้เลย มาคุณลูกค้าครับขนาดของเจ้าตัวโต๊ะหมู่ตัวนี้ก่อนเลย ฐานนะครับลึกอยู่ที่ 80 เซนครับผมยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่1เมตร20 เซนความสูงของเฉพาะฐานนะครับบนถึงล่างอยู่ตรงนี้อยู่ที่ 60 เซนความสูงรวมจากด้านบนสุดถึงพื้นล่างเลยนะครับอยู่ที่1เมตร16 เซน เป็นหมู่9ครับคุณลูกค้าด้านบนที่เห็นอยู่เลยมี3ลิ้นชักให้ด้วย แต่มาก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ขนาดของตัวฐานหมู่ของแต่ละขั้นแต่ละชิ้นแต่ละขั้นก่อนเลย องค์พระประธานองค์แรกครับคุณลูกค้าลึกอยู่ที่9นิ้วครึ่งครับยาวซ้ายไปขวาอยู่ที่17นิ้วนะครับถัดลงมาด้านบนสุดนะครับซ้ายกับขวานะครับลึกอยู่ที่9นิ้วครึ่งเท่ากัน แต่ยาวเนี่ยครับอยู่ที่14นิ้วครับคุณลูกค้า ถัดลงมาชั้นที่2กับชั้นที่3นะครับหน้าความลึกอยู่ที่8นิ้วครับคุณลูกค้า แต่ตรงกลางนะครับ2แถวกลางเนี่ยครับยาว17นิ้วเท่ากับตัวบนนะครับ17นิ้วแต่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับทั้ง2ชั้นเนี่ยตรงนี้อยู่ที่14นิ้วลึก8นิ้วครับคุณลูกค้า ประมาณนั้นครับท่านใดนะครับมีองค์พระที่บ้านอยู่เนี่ยครับองค์นี้เป็นพระประธานตัก9นิ้วนะครับฐานใหญ่มากๆของผมผมลองมาวางให้คุณลูกค้าดูแล้วเนี่ยครับไม่เลยเลยครับพอดีเลยนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับอยู่ที่5นิ้วก็สบายๆครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่มีองค์พระเยอะๆหรือว่าไม่เยอะมากก็สามารถวางได้เหมือนกันเนี่ยครับด้านบนวางแล้วดูแบบว่าสง่ามากๆแล้วก็ดูตัวฐานตัวนี้เสน่ห์เลยคือรุ่นใหม่ครับคุณลูกค้าเป็นฐานสูง นะครับปกติผมจะทำฐานเตี้ยด้วย40เซนกับฐานสูง60เซนครับแล้วมากับลิ้นชักทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5ด้านล่าง5ลิ้นชักนะครับคุณลูกค้า6นี่ครับคุณลูกค้าตรงกลางมีอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับถาดวางของถวายที่ท่านเห็นอยู่ตรงนั้นข้างหน้าเลยนะครับตรงนี้บางท่านอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับคุณลูกค้าครับนี่เลยปิดไปได้ครับ คุณลูกค้านี่ครับ6ลิ้นชักนะครับด้านล่างด้านบนอีก3เป็น9ลิ้นชักคุณลูกค้าครับเปิดมานี่ฮะชั้นเล็กๆครับใส่องค์พระหรือว่าใส่พระเขาเรียกพระเครื่องเล็กๆเราบูชาเราเก็บปุ๊บคุณลูกค้าสวดมนต์ไหว้พระก็เหมือนบูชาท่านไปในตัวนะครับตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็เนี่ยครับเป็น ไม้สักแท้ทั้งหมดนะคุณลูกค้านะด้านในไม่มีไม้อัดนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี้ยจะเป็นลิ้นชักใหญ่หน่อยนะครับเก็บอุปกรณ์หรือว่าเก็บอย่างที่ผมเรียนเลยลำดับแรกเหมาะสุดเลยเก็บองค์พระครับคุณลูกค้าพระเครื่องนะครับคุณลูกค้าที่แบบมีเยอะๆเนี่ยเก็บได้เลยนะครับนี่เลยซ้ายขวานะครับด้านบนมี3ลิ้นชักล่างมีอีก6ลิ้นชักครับคุณลูกค้าพร้อมกับถาดหนึ่งของถาดของถวายนี่เลยครับเวลาคุณลูกค้ามีเขาเรียกว่าไหว้พระวันพระหรือว่ามีงานก็สามารถนำของถวายมาวางด้านหน้าได้โอ้ตรงนี้ขออนุญาตครับนี่เลยมีพวงมาลัยมีน้ำมีผลไม้รากไม้วางได้เลยนะครับคุณลูกค้าไม่ใช้คุณลูกค้าสามารถเก็บไปได้ครับแบบนี้ดันเก็บออกไปมันก็จะดูเรียบร้อยแบบนี้เลยครับผม มาด้านข้างคุณลูกค้าลิ้นชักใหญ่เลยด้านบนครับนี่ครับ แน่นๆหนาๆครับด้านในไม้แท้หมดนะครับด้านล่างลิ้นชักซอฟลงมานิดนึงนะครับเก็บของที่แบบไม่ใหญ่มากได้แต่ด้านบนเนี่ยลิ้นชักจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยแล้วก็กลางมาอีก2ลิ้นชักด้วยครับคุณลูกค้าโอ้ลิ้นชักเยอะมากๆ6ลิ้นชักแล้วดูครับคุณลูกค้าแล้วปุ่มใส่เข้ากับปุ่มเซรามิกนะครับเป็นปุ่มกระเบื้องเซรามิกแบบนี้ลายดอกไม้มันจะให้อารมณ์แบบว่าร่วมสมัยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ตัวโต๊ะของเราโต๊ะหมู่ของเรานะครับทำเป็นสีเส้นขาวตัวนี้มันต้องบอกว่ามาแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็โมเดิร์นมากๆถ้าท่านใดนะครับบ้านเขาเรียกว่าสไตล์สมัยใหม่โมเดิร์นไม่ควรพลาดคุณลูกค้าครับโต๊ะหมู่รุ่นนี้สีแบบนี้นะครับมาใหม่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูด้านข้างอีกนิดหนึ่ง นี่ครับดูดิครับคุณลูกค้าดูลายไม้ครับดูลายไม้ดูลายเสี้ยนเสน่ห์จริงๆคุณลูกค้าครับถ้าคนชอบเนี่ยจะรู้กันอยู่ฮะเนี่ยครับดูครับ ว่างานของเรานะครับเนียนมากๆนะครับยินดีเลยคุณลูกค้าท่านใด แวะมาชมงานจริงหน้าร้านได้เลยด้านหลังคุณลูกค้า ไม้แท้หมดนะฮะนี่ครับทำเป็นสีเส้นขาวให้หมดด้วยนะครับด้านหลังด้านหน้าด้านหลังเราทำให้หมดนะครับดูครับ แต่ที่สำคัญคุณลูกค้าครับขออนุญาตนิดนึงท่านใดนะครับที่ชอบเขาเรียกว่างานแบบมีกิมมิคเล็กๆนะครับนี่ตรงนี้เลยคุณลูกค้านี่เลยครับพิเศษสุดๆด้านบนพระประธานคุณลูกค้าครับเราสามารถเปิดออกมาแล้วก็สามารถเก็บพระธาตุหรือว่าอย่างที่ผมเรียนคุณลูกค้าเป็นองค์พระที่คุณลูกค้าอยากจะซ่อนอยากจะแบบเป็นเขาเรียกว่า กล่องลับอะครับเก็บได้เลยแล้วคุณลูกค้าสามารถวางตรงนี้ปิดไฟนะครับ แล้วก็วางองค์พระของเราพระประธานนะครับตั้งไว้โดยที่ไม่มีใครรู้ครับคุณลูกค้าเนี่ยครับเป็นกิมมิคเล็กๆฮะแต่เราใส่ให้ด้วยนะครับพิเศษเลยรุ่นนี้นะครับ แบบนี้เลยท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาเลยครับคุณลูกค้า ชิ้นนี้หลังนี้นะครับสีเนื้อไม้เริ่มต้นก่อนสีเนื้อไม้คุณลูกค้า 26,900 บาทถ้าเป็นสีเส้นขาวที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยคุณลูกค้าทำยากกว่าแค่นั้นเองเพิ่ม 2,000 บาทครับ 28,900 บาทใกล้จะส่งให้ฟรีหน้าร้านมีส่วนลดครับคุณลูกค้าครับไกลว่ากันตามระยะทางแล้วเดี๋ยวผมคำนวณให้ว่ามีส่วนลดให้ไหมหรือว่าอาจจะขอราคานี้ผมจะส่งให้นะครับในระยะทางที่กำหนด คุณลูกค้าชอบทักมาเลยครับราคาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มีส่วนลดให้ทุกชิ้นครับยกเว้นสินค้าโปรโมชั่นนะครับหน้าร้านเราประมาณนี้ครับ ฝากด้วยครับคุณลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับโต๊ะหมู่พระสไตล์โมเดิร์นสมัยใหม่ไม่ควรพลาดครับรุ่นนี้ยินดีให้บริการเลยร้านเราเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย 7:30 นจนถึง 5-6 โมงเย็นครับคุณลูกค้าครับโดยประมาณ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเนาะเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันไปคุณลูกค้าเช่นเคยขอท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกับทุกท่านเลยครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ